ไถเข่าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งร่องมันเบิ่งหนามัน เร่งเลย ได้ครับพี่น้องตัวนี้ ดินเหนียว สวัสดีครับอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผมกับมารีวิวก่อนที่ส่งไอ้มุกดาหารครับพี่น้อง การ เฮาก็ยังไถดีปกติอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องยังเข่าเข่าผ่านตัวนี้ปรับปรุงขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง มันจะไถดีกว่า มันจะไถเข่ากว่ารุ่นก่อนอยู่หน่อยหนึ่งครับ เฮาปรับมาใหม่เฮาก็พัฒนาไปเรื่อยเนาะ ก็ อยากให้พี่น้องได้ได้ฮู้ได้เห็นแล้วว่าการทำงานของ รถเฮา แต่ละเทือแต่ละครั้งมันก็ต้องเทสกันทุกๆรอบเลยพี่น้องเนาะ ว่าลักษณะที่เฮา ทำงาน มันเป็นแบบใด ก็อยากให้พี่น้องให้เห็นได้ฮู้ ไถเข่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วผ่านสุดนี่ไถ ไถเข่าเลิกแห้งพี่น้อง ไถเข่าแล้วก็ไถตรง เข่าอีหลีพี่น้องเข่า ก็ ก็เบิ่งตะล่องมันก็ได้เนาะ ก็ที่ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง มันบ่ทุกขั้นตอน เขาเลิกแล้วพี่น้องเด้อรถ สำหรับผานพ่วงชุดนี้เขาปรับขึ้นมาใหม่นี่ เขาแล้วก็บ่บ่ นะพี่น้องเห็นหลายๆมุมครับน้ำทายผมก็ยางบ่ค่อยทัน เขาเลิกเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ลักษณะหลังจากเบิ่งเบิ่งเบิ่งลักษณะมือผมเนี่ยมัน มันเข่าคืบกลัวพุ่นพี่น้อง
มันใช่อย่างไรไปเนี่ย
ครับ ประมาณสิบ เข่าประมาณสิบห้าสิบหกเซนนะพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยผมก็มาส่งไอ้ มุกดาหารนิคมคำสร้อยครับเนี่ยก็มาลองไถทดสอบให้ เจ้าของเพิ่นเบิ่ง ไถหน้าจริงเลยเด้ครับพี่น้องเนี่ยไถในหน้าเพิ่นเลยล่ะ ซึ่งเฮาก็ อยากได้ภาพพอดีก็มีหลาน มาครับ ให้แต่ว่าก็บ่เก่งดอกเพราะแต่ขับครั้งแรกคือกัน ผมก็อยากให้ พี่น้องให้เห็น ว่ารถเฮานี่ บ่แม่นว่าได้ตั้งแต่อยู่กับ อู จังไดก็ไถ คือเก่าพี่น้องอาจสิสะเทือนแน่เพราะว่าผมยางน้ำรถเนาะครับเนาะผมก็เมื่อยเพราะผม รถมันเร็วซะแล้ว ไถดี ไถดีไถเข่าสม่ำเสมอพี่น้อง บ่เป๋บ่หยังดอก คุณภาพก็ยังคงที่อยู่พี่น้องแต่ที่ใจก็บ่ผิดหวังพี่น้อง สำหรับรถน้อยเฮาเนาะ ไถได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ นี่มันก็หญ้าหลายพี่น้องหญ้าหลายหลาย ตามตามตามที่เห็นนี่แหละ ไม่ยังก็ยกหางขึ้นก้อนตัวค่อยเลี้ยวถอยมาถอยมา ถอยเข้ามาถอยมาหลายๆถอยมาอีก พอได้สอนเอาพี่น้องเอ้ย เลี้ยวเข้าร่องให้ล้อมันตรงร่องก่อนล้อมันตรงร่องก่อนเออเอาไป ล้อตรงร่องแล้วค่อยถอยมาเอาพี่ อย่าไปหักใส่เลย ถอยเข้ามามันตรงร่องเออ พอ เอาไป กดลงอีกหน่อยนึงกดลงอีกกดลงกดผ่านลง กดลงอีกหน่อยนึงไป มันเข่ากับจังค่อยเบิ้ง กดลงอีก ไป เบิ้งร่องมันเบิ้งหนามัน เร่งเลย จะบอกไปสอนเอาพี่น้องเอ้ย ไถหน้าหญ้าก็หลายพี่น้องหญ้าหลายเติบละ นี่ไถหน้าจริงเลยนะครับเด้อไถโตว่าหน้าแท้ๆแหละ ดินว่ามันดินทรายครับพี่น้องตัวนี้ ดินเหนียวสลาย ไถให้พี่น้องเบิ้งให้เห็นน้ำกัน ว่า ไถดินท่ามดินหยังมันเป็นจังไดนี่ตัวนี้ดินท่ามเหรอพี่น้อง ว่ามันดินทรายนะครับเด้อ ดินท่ามแต่แท้ละ ที่ที่ไถให้พี่น้องเบิ้งได้คือ เมื่อนี้อาจจะได้ภาพที่สมบูรณ์แบบ ตามที่ เฮาเนี่ย นัดกันไว้แหละพี่น้องเอาเบิ้งเอา